โอ้โห นาวา มาไปไหนวะ โอ้ทีมนี้เขามีทุ่นมาด้วยวะ หรือว่าโอทีรุ่นใหม่ไม่รู้
ใช่ใช่
มีกุ้งไหมอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยลืมซื้อกุ้งเมื่อกี้นะ
อย่าพูดดังนิดนึง ตรงไหนดีนะเอ๊ะ
ตอนช่วงที่มัน
แถวนี้เหรอ
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ลองแวะแถวนี้ก่อนเหรอ
โอ้มีแต่เทพๆไปยายกล้าอยู่แล้ว
แล้วแต่นะครับ
มีแต่เทพๆอยู่ไม่ได้แล้วแถวเนี้ย วังก็ไม่ทิ้งนะครับน้ำเช้าเราต้องไปยางก่อนนะ โอเค
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปลาบิก้า
สวัสดีครับสวัสดีนานานักปลานะครับวันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้มาครบทีมนะครับ3 คนเลย
โอ้ยจีแดกละหนึ่ง
ได้เสื้อใหม่มานะครับวันนี้ขอบคุณน้องชายนะครับที่ส่งเสื้อมาให้ใส่นะครับ พอดีเลยใส่เป้เลย ครับนาวาเป็นไงบ้างวันนี้ พร้อมลุย
จ้ะ
ครับนาวาครับจันกง ยังไงวันนี้มาสอนผมเคาะเชอรี่หน่อยนะ
เดี๋ยวจะบอกให้ครับข้อไงอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวมาตามผลงานกันดูนะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ อยู่แถวบ้านไร่นะครับ บ่อ2 ลูกติดกันนะใหญ่อยู่ รวมๆน่าจะ40 ไร่ได้อยู่มั้งเนี่ย 30
พอได้เดินจ้ะ
โอเคครับ ตามผลงานดูครับ โอ้เพิ่งจะ
โอ้โหกู้บาท นึกว่ากุ้งกระโดด เอาตบครับ
อ้าวเขาตีแล้วครับ
ตบสิครับรออะไร
น้ำตื้นนี่หว่า
น้ำตื้นนี่หว่า
น้ำตื้นนะครับ
ตื้นมาก เฮ้ย อยู่น้ำเว้ย
ว่าแล้วกูใส่เหยียบผิดแน่เลย
มีไซส์เว้ย กินผิวน้ำเว้ย
ขวานะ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 
โดนกันเปล่า
ไม่โดนไม่โดน โดดอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
ขวานะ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 
ขวานะขวานะขวานะ
สวิง
มาเลยครับมา
ป่าเดินไปผมก็เดิน
เอาหลุดเหรอ
ครับผมบอกแล้วอย่าโดดอย่าโดด โดดมันหลุดแน่ ที่มันหลุดอยู่แล้วครับ
เอาโอ้ยเบรกไม่อยู่ โอ้โหปลาเค็มนี่หว่า ตัวขนาด ขอขึ้นปลาตรงนี้ โอ้ย กันแรกมาแล้ว หลังนั้นนาวานะ
พยางเขาได้ตัวเราตี มิดเลย เสียดายเลย น้อย ก็พูดผมพูดอยู่ว่าอย่าโดดนะอย่าโดดนะความโดด
กดก็ไม่อยู่ใช่ไหม นี่แหละผิวน้ำ จาน
นะเขาว่างั้นคือนาไซส์ใหญ่นะ
ฮะ
อ๋อตรงนี้เป็นร่องตรงนั้นมันน้ำตื้น
ครับ ผมเหยียบประตูเขานะ ค่อยๆเคาะเองนะ ค่อยๆเดิน เดินเร็วแล้วมันกัดไม่โดน
อุ้ยกัดใครอ่ะ
น่ะนะ กัดใครกัดน้าไง
ไม่ใช่ฝั่งนู้นสายนะครับโอ้ยตัวนี้มีสาย สายตัวนะสายตัวนะนะกง นะกงจะกง
บอกแล้วมันต้องค่อยๆต้อง
โอ้ยทำไมตีแบบนี้วะ
ค่อยๆเคาะเห็นนะ
ไม่ใช่หรอกนาวามีแผนละ
ไม่ โทษนะโทษนะ
โทษนะครับ
ตีไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนี่ย
โทษนะครับนะ สวิงหน่อยสวิงหน่อย นาวา
แป๊บนึง
สายสวย
เก็บเยียอยู่
โอ้โอ้โอ้ ขอเดี๋ยวไง <laughs> นะจับมือผมไว้มือ เอาเล่นเล่นเล่นมาก่อนครับ
เอาไหม ขอบคุณครับโอ้ยตัวนี้
นี่แหละไปตัวนี้เลยที่ผมปล่อย
อุ้ย แหมอิจฉาคนได้ปลาตัวเองละงัดเอางัดเอา
โอ้ผม
โอ้ยผีครับผิวน้ำ ใสสวยตัวนี้
ผมก็ปลอม ปลอมโอ้ไอ้ผมปลอม
ปลอม
อะไรนะเขาบ่นอะไรนะ
โอ้ยพี่ปอมไม่แดก
เอาเลย โอ้ ผมแท้ใช่ไหมเนี่ย แม่ผมก็รัวมัตเตอร์ปะโถ
อ้าวค่ายเดียวกันดีครับ โอ้เนี่ย
อุ้ย
บอกแล้วให้ตีโอพีไม่มีใครตีเพื่อนผมไม้แรกอ่ะ
ผมตีไม้แรกแล้วหลุดไปแล้ว ไม่โดนไม่กัดไม่อยู่
ตีไม่ค่อยตรงเลยวะ
เบ็ดเบอร์4นี่
อย่าปลอมเนี่ย
ถ้าไม่อยู่ก็ไม่รู้จะพูดแล้วนะ
ทำไมผมตีไกลจังเลยผมไม่ตีไกลวะ ครับตีอยู่
ไอตี ไปลองใหม่แต่เล็กไปลองเลยเชื่อผมดิแดก
ใครไม่เดินใครไม่ไปเดี๋ยวผมไปนะ
ผมไปเองก็ได้วะ
ใครไม่ไปเดี๋ยวผมไป
คน ยุเหลือเกิน ขอสวิงได้ไหม
ตามไปนะเล็ก
ตีตรงนี้เลยได้ไหม ปลาเค็มปลาเค็ม <laughs>
โอ้นี่นะ รอบข้างมืองูใหญ่แบบนั้นนะครับผมไม่โดนเนี่ย ฝั่งเนี้ย
ฝั่งไหน
ฝั่งข้างมีอยู่เนี่ย
โอ้โห
โอ้ยโยมซัดลูกกุ้งหน้าไง เป็นไงเดี๋ยวผมมันโอ้โหปลานอนข้างนี้
มันเป็นร่อง
ผมว่ามันน่าจะเป็นหลอก
เป็นหลอดดูทรงแล้วเป็นหลอด
เนี่ยเสาไม่นะครับ ฮะ มีเยอะ โยมไม่อยู่นะ ไม่อยู่อ่ะพี่โอ ได้ตัวหนึ่ง เนี่ยกุ้งมาตัดกุ้งเนี่ย ไม่คิดว่ามันเท่ากัน
นะ นี่จะโดนอย่างนี้ขึ้นดี โอ้พี่โย
โอ้ย
ฮะ อันนี้เหรอ นี่ไงปลานิน นี่ไงปลานินโอ้ โอ้ผมบอกแล้วไปกระพงปลานินไม่ใช่หรอก
มัน
ปลานินไม่มีทางไล่กุ้งตัวขนาดนี้หรอก โอ้หลุดพอดี โอ้ยขึ้น หมากัดเหรอ รับแต่ออก เอาอีกแล้ว ดูดิโถ ไอ้พวกเราบอกตีไม่มีตัวเนี่ยผมบอกมันมี โอ้โหอะไร ถ่ายโยนอ่ะ
นาแจ้พามาเชือด
มา300นะ
ปลา300เขาบอกปลา300เชื่อได้ไหม โดนหลอกอีกแล้วผม รอบที่แล้วก็บอกปลา600-700รอบจะเป็นตันเลย ผิวน้ำกัดมันมากครับทีมนาแจวันนี้นะครับ เขาบอกปลา300เชื่อได้เปล่าไม่รู้โอ้โหโดนกันทั่วหน้าเลยครับ
บอกแล้วปลานินผมตีไม่กัด
ต้องมาทำข้างคือการแล้วตอนเช้า
ไม่ว่าอะไรนะเราอะไม่เรายอมไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า
แม่เอาของคนเอาแล้วของใคร เอาของคนนู้น จะไปไว้บ้านปู่เวลารู้จักกับพี่น้องกัน โอ้ยอย่างนี้ก็โดนลงไป
กินแอคช้านะ
เล่นช้าๆเล่นหวาน ยืดตา นาวาเลย โคตรหล่อ
กัดยังไงวะเนี่ย <laughs> กัดไม่ขึ้นมาตุบมาตับเลยอ่ะ
ตัดใต้น้ำ
เออ
จุ๊บเอาเหรอ
เอ้ย โหไม่มีไซส์เล็กเลยมีแต่ไซส์ดีๆครับ
ตรงเนี้ยนะครับ
เบ็ดผมง้างอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย ใช่ครับ เลยครับเล่นเลย
มุดน้ำอย่างเดียวเลยขนาดเกี่ยวตัวเบ็ดตัวบนแล้วเนี่ย ดีนะ
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
ลมมานี่แหละไม่ดีเลย
เคาะช้าขนาดนี้มันยังกัดไม่โดนเลยความเขี้ยวของมัน
ไม่ค่อยเข้าไอ้นี่เลยนะไม่ค่อยไม่ดูดเข้าบุ๊บเลยนะ ต้องมีหมิ่นป่าตลอด
อมก็ไม่ดีนะเสียวฝาย <laughs> เอ้ย
หยุดเล่นก่อนอย่าโดดนะอย่าโดดนะ น้ำใต้ผมเลยใต้ผมเลย
ผิวน้ำมันมาก โอ้ยนิดเดียวเองอยู่ไหมเนี่ย
พอผมมากัดสองตัวติดเลย
โดนข้างแก้มเนี่ย
มีสวิงด้วยครับ สู้ๆครับ
ดูโดนข้างด้วย อ๋อ
มันเพิ่งกัดตอนผมมานี่ใช่ไหมครับ
เออ <laughs> ดูดิ ตบดูได้เข้าข้างเลยอะ
ใช่ครับมันตบแค่นั้นเองอ่ะ
น่าจะตัวที่มันกัดตอนแรกไว้โดนอะ
เนี่ยผมไม่น่าเดินมาเลย
อันนี้หน่อยดิ ลองเปลี่ยนหน่อย เดี๋ยวเอา ปลั๊กลงมาเคาะหน่อย เดี๋ยวเคาะปลั๊กดูนะเป็นไง เอ้ย โอ้ยกินใกล้
บอกนะเอาปลั๊กมาก่อ
เออ
บอกแล้ว ทีเด็ด
จันกง โยนสวิงให้หน่อยดิ
ปลั๊กมาก่อนี่มันเป็นสูงมาก ตัวไหนครับ
เชอรี่ครับ
ไหนเห็นไหมบอกแล้วทีเด็ดมัน
สายผมเล็ก กอเชอรี่จาน แม่งไม้เดียวเลย ขอบคุณครับ <laughs> กอเชอรี่ ดูครับโอ้โหปลาสวยๆนะครับทริปมาแช่นะครับ สุดยอดครับนานๆจะเจอที่แบบนี้สักทีนะ เฮ้ยเหลืออยู่นิดเดียวจะหลุดละ ตัวครับปลากอครับ ปลากอหัวสามกรัมนะครับ ข้างล่างเป็นสาหร่าย มีใครทำเหยื่อขาดไหมฝั่งโน้น เจ๊ มีคนทำเหยื่อขาดเปล่า10พอดีครับ อ่านเขาดุน โอเค
เอ้ยแต่ตัวนี้ตัวใหญ่อะ
จบไป กัดไอ้นี่ไงกอเชอรี่นี่ไง
มันจะขาดเปล่าใส่เทวิงไปอาจารย์ มันหลายโลนะ เออ
ขาดแล้ว
อันนี้ร้อยใส่เหงือกไปดีกว่ามั้ย
อุ้ย
อุ้ย ฮะ
ฮะ
ร้อยใส่เหงือกไปเลย
พวกนี้มันไม่มีนี่ไง อันนี้ ขาดล็อก
มันจะขาดแน่ผมว่า เออ
ขาดล็อกขาดล็อก ครับ10ตัววันนี้
โอ้ เดินไกลอยู่นะนี่เท่ บอกแล้วตอนตกก็ไม่คิด
บอกว่าจะเดินตามมาอย่าเดินตามมา
ก็จ้องจะไปอยู่เห็นน้าเขาตีอยู่ก็เลยยังไม่อยากจะไป ก็ยังมันยังไม่โดนไง มาคนละหูคนละมุม ลำบากลูกศิษย์ลูกหาอีก
กลับแล้วครับ
รวยแท้
โอ้อย่าเรียกว่ารวยเลยเรียกว่าฟุก
เฮ้ยไม่ใช่หรอก แน่นอน
ใช่น้าเล็กคนเดียวเลย
ไปสรรหามาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้
ก็หนาแล้วแหละ หนาแล้วแหละ
ใหญ่ว่ะฮะใหญ่กันแล้วนะ
น้าพาผมเคาะโอ้ยทีเป็นไงเป็นเรื่องเลย
เห็นเมื่อเช้านี้ก็เล่น เล่น
แต่ปลาทางบ่อเล็กมันกัดแปลกๆนะกัดแบบ ไม่โดนอ่ะ
กัดไม่แรงเนี่ย
กัดแบบดูด
แต่จริงเห็นเขาบอกไอ้ฝั่งเลยบอกแล้วกัดไม่แรงแต่ฝั่งนี้กัดแรงกว่า
ใช่บ่อเล็กกัดไม่แรง
เออ เชื่อปลาเขาบอกเดี๋ยวแน่
กัดดูดอ่ะดูดปุ๊บ อย่างนั้นอ่ะ
ถ้าโอ้ยพีนะกัดเราวัดลงไม่อยู่เราต้องส่งนิดนึง พอวัดวางถ่ายรูปดีๆอยู่
โอ้
ไหนก็บอกมาแล้วถือว่าถ่ายรูปดีๆหน่อย
ไปแล้ว
ได้
ผมเดินไม่ไหว
เอาเลยจับแล้วเอาแล้วว่าอ๋อมา
คนละคันนะ
ผมกลับก่อน ช่วงนี้อยู่เย็นไม่ได้วะไม่ไหว เดี๋ยวรีบไปลงคลิปสั้นๆให้น้าแจ้หน่อยสักหน่อยนึง
ปลาวางมือเอามือวางดีๆ
โอ้ปลาเล็กๆ
นี่ผมปล่อยหมดเลยนะไซส์นะอาจารย์
ถุย
ปล่อย
ถุย
มันถุย
ผมเอามาแต่ไซส์เนี้ยไซส์โลฝ่า
ส่งรูปให้ผมด้วยนะน้าแจ้
ไม่เปิดหน้าเขาไม่เห็นหน้า
โอ้มันแดดขนาดนี้
หนึ่งสอง โอเค
ครับ
เลิกไปฮะ ตัว
10ปากพลอยด้วยนะเมื่อเช้าเนี่ยเดินเข้ามาฟูคอ10ตัวนะวันนี้10ตัวรีบกลับเลย พอดูแล้วเงียบแล้ว
ผมโดนกัดไม่ดิ้นลมอ่ะ
นี่ไงบ่อนี้อีก70 ไร่เนี่ยน้าแจ้บอก
ฮะ
เนี่ยบ่อเนี้ยข้างหลังเนี่ย
ใช่ เพราะว่าเนี่ย มีหลายบ่อไงเขาต้องแบบลงมา
ไม่ต้องวิ่งหาให้ยากนะ
ฮะ
ต้องวิ่งหาให้ยาก
เนี่ยเขาวิ่งมาหาเองเลยมันมีหลายบ่อ